อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ เช่นเดิมครับ ต๊ะรถเครื่องเก่ามาแล้ว วันนี้ จับพี่เต๋าสมชายได้สองคันเลยนะฮะ โนวาเทน่า มีทั้งห้าเกียร์และสี่เกียร์นะครับ สีแดงนั้นมีแค่สี่เกียร์นะครับ ไม่มีคลัตช์ ส่วนสีออกฟ้าฟ้านี่ก็ มีคลัตช์นะครับ ห้าเกียร์ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ สี่เกียร์จะมีแค่ ดิสเบรกหน้านะครับ เป็นดัมเบรกหลัง ลองชมรูปลักษณ์ภายนอกไปก่อนนะครับ ลงขอบอลูมิเนียมให้แล้วนะครับสำหรับ สี่เกียร์ สีสันสวยงามครับ เครื่อง ถือว่าดีเลยนะฮะ ส่วน ห้าเกียร์คลัตช์มือนะฮะ ก็ หาสติกเกอร์สีเดียวกันไม่มีนะฮะ ก็ใส่ คนละสีเข้าไป คันห้าเกียร์นี้ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า ไม่มีเล่มนะครับ ทำหายไปแล้ว มีแต่ใบซื้อขายซึ่งกันและกันนะครับ เล่มหายนะครับคันนี้ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ แน่นเปรี้ยนะฮะ เครื่องทำมาใหม่แล้วนะฮะ เจ้าของบอก ระบบไฟหน้าออกนะฮะ ไฟเลี้ยวน่าจะไม่ออกแล้วเออออกครับ มันไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ ก็เลย ประมาณนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Nova อาร์ เอส เทน่า นะครับ ห้าเกียร์ มีคลัตช์คันนี้นะครับ แต่ไม่มีเล่มนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวลองมาชม คันสี่เกียร์นะครับ คันนี้มีเล่มนะฮะ มีเล่มเขียวให้นะครับ คันสี่เกียร์มีเล่มเขียวให้ เครื่องก็จะเดิมๆหน่อยนะฮะ ไฟหน้าสว่างเลยนะฮะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม โนวาสี่เกียร์นะครับ ก็ สี่เกียร์วนนะครับ ขี่สบายไม่มีคลัตช์นะครับ จะสะดวกสบายสำหรับ ผู้หญิงนะครับ หรือไม่ก็ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ ขี่คลัตช์ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็สามารถขี่ได้นะครับ มีเล่มเขียวให้นะครับ สำหรับ คันสีแดงนะครับ ราคาครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับคันแดงสี่เกียร์คันนี้นะครับ รถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาเลยครับ สนใจคันไหนนะครับ ราคาต่างกัน หนึ่งพัน บาทนะฮะ สำหรับ เทน่าสองคันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วยนะครับ ต๊ะรถเครื่องเก่า สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ